สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุนครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับเส้นเล็กเครื่องแน่นๆครับผมคือมีลูกชิ้นพวกไก่น่องไก่มีครบหมดนะครับ เต็มถ้วยเลยครับผมแกล้มผักหลายๆเบิ่งเอาครับหลายอย่างครับพริกจี้ทั้งนี้หอมๆครับผม ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ต้องมีมะระทั้งนี้นะครับนะนี่ครับผมโอ้พี่น้องครับ คืออยากก๋วยเตี๋ยวกระจัดครับผมนี่ ป๊าด เส้นเล็กนะครับนะอื้อหือมันเป็นอืดหมดแล้วบ่ มาแซ่บๆนำกันครับ อืม อืม โอ้เผ็ดตัวละ อืม เผ็ดออกฮ้อนคอวาบๆครับพี่น้องครับป๊อด คักแน่บัดนี้ อืม สาวเสียนบ่ถึก ป๊าด เผ็ดอยู่พี่น้อง อืม มีแห้งยาวๆ อืม ตะเกียบที่บ่ติดก็ซดเอาครับ อืม แซ่บ เลือด ป๊าด อืม ป๊าด คักขนาดครับพี่น้องครับ อืม คือบอกได้เลยว่า สะใจอีหลี ผิดอย่างเดียวเส้นอืดจักหน่อยครับผม ขาดมาแล้ว คีบก็บ่ได้ เส้นบ่เหนียวนุ่มคือจั่งมาม่าสำเร็จ <coughs> เออแม่น ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าผิด อืม แซ่บ แจ่มผักหลายๆก็คักโพด ป๊าด ถึงไงอยู่จังมั่งเลยแม่ ออกฮ้อนท้องวาบๆ อื้อหือ <coughs> คักคือเก่าครับ แซ่บ ป๊าดเบิ่งแล้วก็จัดได้พี่น้องแซ่บๆครับผมอันนี้ไปถ้าต่อแรงต่ออีกครับผมตำแจ่วต่อก็ได้นะบักพริกนะถ้าบ่ได้กินต่อผักมันก็ไปถ้ากินกับลาบกับต้มต่อก็ได้ครับได้หมดครับเข้าตู้เย็นไว้ แถมมานำแหละครับพี่น้องหลายคักขนาดครับผมเอาจังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวนำนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามครับผมแซ่บๆครับผมเบิ่งแล้วก็จัดครับ วันนี้ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ